ความอิจฉาริษยานี้ทำให้เธอลุกขึ้นมาจากหลุมตามหาชายหนุ่มที่จะไปใช้ชีวิตหลังความตายด้วยกัน เลดี้มิดเดย์ก็จะโมโหและหยิบเอาเคียวอันแหลมคมที่อยู่ในมือมาทำร้ายคนคนนั้น โฮเนโอนนะผีสาวโครงกระดูกลุกขึ้นจากหลุมตามหาชายคนรัก โฮเนโอนนะหรือผีสาวโครงกระดูกมีลักษณะเป็นโครงกระดูกสีขาวตลอดทั้งตัวแต่เวลาปรากฏตัวต่อหน้าผู้คนจะมีลักษณะเป็นสาวงามผิวขาวนวลผมดำยาวสลวยและมีหน้าตาน่ารัก ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่ามันมีพลังในการจำแลงแปลงกายหลอกล่อผู้คนได้มีเพียงผู้มีวิชาหรือจิตแข็งเท่านั้นที่จะมองเห็นโครงกระดูกที่แท้จริงของมัน ว่ากันว่าผีสาวตนนี้เกิดจากความรักลึกซึ้งที่มีต่อคนรัก มีเรื่องเล่าว่าหนุ่มสาวคู่หนึ่งกำลังจะแต่งงานกันทว่าเธอประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตก่อนที่จะได้แต่งงาน หลังจากนั้นความรักและความคิดถึงชายคนรักทำให้หญิงสาวกลายเป็นผีลุกขึ้นมาจากหลุมทั้งที่ร่างกายของเธอเน่าเปื่อยไปหมดแล้วเหลือเพียงโครงกระดูกสีขาวเท่านั้น แต่เธอก็ยังเดินทางกลับไปหาคนรักและเมื่อชายหนุ่มได้เจอเธอเขาก็ตกใจมากแต่ก็เปลี่ยนเป็นดีใจอย่างรวดเร็ว ดูเหมือนว่าชายหนุ่มจะถูกความรักและคาถาลวงตาของผีสาวทำให้มองว่าหญิงคนรักนั้นยังมีสภาพภายนอกที่เหมือนเดิม เธออยู่เพียงยามกลางคืนเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นก็ออกจากบ้านเป็นเช่นนี้ซ้ำๆทุกคืน ส่วนชายหนุ่มจากที่เคยแข็งแรงดีก็ซูบผอมจนน่ากลัวพ่อแม่ของชายหนุ่มรู้ข่าวก็คิดว่าเขาถูกผีร้ายตามรังควานจึงเรียกหมอผีมาทำพิธีปัดเป่าให้ และพิธีนั้นก็ได้ผลจริงผีสาวโครงกระดูกไม่สามารถเข้าบ้านของชายหนุ่มได้หากเขาไม่อนุญาตหรือเป็นฝ่ายออกมาหาเอง เธอจึงร้องไห้คร่ำครวญเรียกหาคนรักราวกับหัวใจจะแตกสลายอยู่หน้าบ้าน ท้ายที่สุดแล้วชายหนุ่มก็ทนมองคนรักเสียใจไม่ได้แม้รู้ว่าเธอจะเป็นผีไปแล้วเขาจึงเป็นฝ่ายออกจากบ้านไปหาเอง และคืนนั้นผีสาวก็จับมือชายหนุ่มเดินหายไปจากความมืด เช้าวันรุ่งขึ้นพ่อแม่ของชายหนุ่มออกตามหาไปทั่วจนกระทั่งมีคนพบว่าเขานอนเสียชีวิตอยู่ในหลุมศพของหญิงสาวคนรักของเขาโดยมีโครงกระดูกโอบกอดกันไว้ไม่ยอมปล่อย อีกหนึ่งตำนานบอกว่า ผีสาวโครงกระดูกเป็นสาวโสดหน้าตาอัปลักษณ์ที่เสียชีวิตโดยไม่เคยมีความรักมาก่อน ความอิจฉาริษยานี้ทำให้เธอลุกขึ้นมาจากหลุมตามหาชายหนุ่มที่จะไปใช้ชีวิตหลังความตายด้วยกัน ซึ่งเหยื่อทุกรายจะเป็นชายหนุ่มที่ยังโสดหรือยังไม่มั่นเท่านั้น ผีตนนี้ไม่เคยทำร้ายเด็ก คนแก่ ชายที่ร่างกายอ่อนแอหรือผู้หญิงเลย เพราะเป้าหมายคือชายโสดเท่านั้น ผีสาวโครงกระดูกจะใช้คาถาแปลงร่างเป็นสาวงามเชิญชวนชายหนุ่มที่เดินทางลำพังในยามกลางคืน ถ้าชายใดรับคำก็จะถูกมันดูดพลังชีวิต ร่างกายจะอ่อนแอลง เจ็บป่วยและเสียชีวิตในท้ายที่สุด วิธีหนีจากผีสาวโครงกระดูกก็คือ ให้โยนกระดูกปลาใส่หน้า แล้ววิ่งหนีให้เร็วที่สุด เพราะมันชอบกินปลาเอามากๆ เมื่อกินปลาเสร็จแล้วไม่เห็นเหยื่อ มันจะไม่สนใจและหาเหยื่อรายอื่นแทน เลดี้มิดเดย์ ผีสาวโครงกระดูก ล่าเหยื่อตอนกลางวัน เลดี้มิดเดย์ หรือแม่มดเที่ยงวัน เป็นผีสาวในตำนานของรัสเซีย ที่สามารถปรากฏตัวในยามกลางวันได้ และไม่กลัวแสงอาทิตย์ แตกต่างกับผีหรือวิญญาณตนอื่นๆ ที่จะปรากฏกายได้เฉพาะในยามกลางคืนเท่านั้น บางพื้นที่มองว่า เลดี้มิดเดย์เป็นผีร้าย จ้องเล่นงานคนไม่เลือกหน้า มีรูปลักษณ์น่ากลัว ร่างกายผอมเหมือนโครงกระดูกเดินได้ บางพื้นที่ก็มองว่า เลดี้มิดเดย์เป็นเทพีผู้ดูแลไร่นา ปกป้องพืชพันธุ์ และขับไล่ศัตรูที่ทำลายพืชผล เช่น อีกา สัตว์ป่า หรือเด็กตัวเล็กๆ ที่วิ่งอย่างไม่ระมัดระวังแล้วไปเหยียบพืชผลที่กำลังเจริญเติบโต แต่ในตำนานที่ผู้คนส่วนใหญ่รู้จักก็คือ เลดี้มิดเดย์จะเป็นหญิงสาวหน้าตาสะสวย สวมชุดกระโปรงสีขาวหรือสีฟ้า บนหัวมีมงกุฎดอกไม้ มีผมสีทองดุจแสงอาทิตย์ ปล่อยยาวสยายหรือถักเป็นเปีย ในมือข้างหนึ่งจะถือเคียวหรือกรรไกรทำสวนเก่าๆ ซึ่งรูปลักษณ์นี้จะทำให้คนเข้าใจผิดคิดว่า เลดี้มิดเดย์เป็นหญิงสาวธรรมดา จึงไม่ได้ระมัดระวังตัวและตกเป็นเหยื่อได้ง่าย แต่บางครั้งมันก็จะมาในรูปลักษณ์ของหญิงชราบ้าง เด็กหญิงตัวน้อยบ้าง หรือจำแลงกายเป็นเมฆฝุ่น พัดเข้าไปในไร่นารบกวนชาวไร่ชาวนา บางครั้งก็มาในสภาพใบหน้าและลำตัวเป็นโครงกระดูกขาวโพลน แสยะยิ้มหน้าขนลุก เลดี้มิดเดย์มีความเหี้ยมโหดและไม่ปราณีทุกคนที่เข้าไปยังอาณาเขตของมัน ซึ่งก็คือสถานที่เพาะปลูก ว่ากันว่ามันจะปรากฏตัวในวันที่ร้อนที่สุดในช่วงฤดูร้อน ทำให้คนที่ทำไร่ทำนาปวดคอปวดหลัง มันยังแกล้งดึงผมคนที่ตั้งใจทำงานให้หงุดหงิด สร้างภาพหลอนในใจของผู้คน ทำให้เป็นโรคลมแดดและเจ็บป่วยได้ง่าย แทบจะไม่มีใครเลยที่เจอเลดี้มิดเดย์แล้วรอดไปได้อย่างปลอดภัย ถ้าโชคดีก็แค่เจ็บป่วยเล็กน้อย แต่ถ้าโชคร้ายก็ถึงขั้นเสียชีวิต นอกจากนี้เลดี้มิดเดย์ยังชอบพูดคุยกับผู้คน บางครั้งก็ถามคำถามยากๆ ที่ไม่มีใครตอบได้ หากใครไม่ยอมพูดด้วย และพยายามเปลี่ยนเรื่อง ไม่ยอมตอบคำถามหรือตอบคำถามผิด เลดี้มิดเดย์ก็จะโมโห และหยิบเอาเคียวอันแหลมคมที่อยู่ในมือ มาทำร้ายคนคนนั้น นอกจากผู้ใหญ่ที่ทำไร่ทำนา เด็กๆที่ชอบวิ่งเล่นซุกซน ทำให้พืชผักเสียหาย ก็เป็นเหยื่อของเลดี้มิดเดย์ด้วยเช่นกัน